ค่ะพบกับหน่อย เอ็น พี ซี Party Channel นะคะ วันนี้นะคะ หน่อยพามาที่วัดแก้วฟ้านะคะ วันนี้หน่อยจะมาปั๊มพระนะคะ ถวายใส่ตรงใต้ฐานพระอุโบสถใหม่นะคะ ที่วัดแก้วฟ้านะคะ ที่บางขนุนจังหวัดนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวหน่อยพาไปชมด้านในนะคะ ตอนนี้ก็จะมีให้ปั๊มพระที่วัดนะคะ มีให้ปั๊มพระนะคะ ก็ ท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ท่านใดว่างนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงนะคะ ถึงหกโมงเย็นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่โซนปั๊มพระนะคะวันนี้พอดีหน่อยมาวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่ไม่เยอะมากนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีแบบให้ปั๊มพระนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปั๊มเสร็จนะคะ ก็ถวายเป็นพระพุทธบูชาได้นะคะนำพระไปใส่ลงไปในบาตรได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็มาตรงโซนปั๊มพระได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลวงพี่เขา สอบถามนะคะ ว่าเกิดวันอะไรนะคะ ของหน่อยวันพฤหัสก็จะตรงกับสิบเก้าองค์นะคะ อันนี้คือวันพฤหัสก็สิบเก้าองค์ใช่ไหมคะ
ยี่สิบองค์ครับ
อ๋อยี่สิบอ๋อ
ก็จะเอากลับบ้านไปองค์หนึ่งไปบูชา
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ
ให้ปั๊มสวยๆ
ค่ะ อันนี้คือเปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
อ๋อ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะหลวงพี่
เอ่อถ้าช่วงปั๊มพระนี่ก็น่าจะหลังพระฉันเช้าอะครับ
อ๋อ หลังพระฉันเช้า อ๋อ โอเค คือตั้งแต่เที่ยงก็คือมาได้เลยเนาะ
มาได้
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็จะได้ อ่าดินที่ปั๊มพระมานะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหน่อยไปไหว้ ตรงหน้าหลวงพ่อก่อนนะคะ ตรงองค์พระประธานแล้วเดี๋ยวจะมาปั๊มพระนะคะ แล้วปั๊มเสร็จแล้วค่อยนำไปถวายด้านในนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะนะคะ องค์แรกนะคะ ที่หน่อยปั๊มตะกี้นี้นะคะ ค่ะก็จะเป็นองค์ที่สองนะคะ อันนี้นะคะ เวลาปั๊มนะคะ เอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ กดนะคะ กดตรงนี้นะคะ ลงมาแรงๆเลยนะคะ ย้ำสักสองสามรอบนะคะ ให้ให้พิมพ์อะค่ะ ได้กดกดลงไปอะค่ะ แล้วก็จะได้เป็น ได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ เราก็ทำตามกำลังวันเราได้เลยค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าท่านใดยังปั๊มไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ที่นี่จะมีหลวงพี่คอยแนะนำให้นะคะ แนะนำดีมากเลยค่ะ
Uh-oh.
ก็จะทำการกดลงไปนะคะ นี่อันที่สองนะคะ แล้วก็ย้ำประมาณสามรอบนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ยกคดีขึ้นมาได้นะคะอ่าอันนี้ปุ๊บเราก็หยิบออกมานะคะ อ่านี่ค่ะก็จะได้องค์อีกองค์หนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะอันนี้ก็องค์ที่สามแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะปั๊มไปจนเห็นสิบเก้าองค์นะคะแต่ว่า อ่าของหน่อยกำลังวันจะสิบเก้าองค์นะคะแต่ว่าหลวงพี่ให้เป็นยี่สิบองค์นะคะสำหรับเอาไว้ไปบูชาที่บ้านองค์หนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยค่ะ อันนี้นะคะช่วงที่เราปั๊มพระนะคะเราก็ท่องนะโมสามจบนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะสวดระหว่างพิมพ์พระไปด้วยนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ก็เอาใส่ไปในนี้ได้เลยนะคะ ก็กดสามรอบนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็ปั๊มเสร็จแล้วนะคะยี่สิบองค์นะคะ โอเค
สวยงามทุกองค์ตามหลักดูแล้ว มันไม่เรื่องนี้ ได้มาสร้างบุญนะลูก สร้างบุญนะอันนี้เรียกว่าเจริญ เรียกว่าเจริญสวยงามมากมีโอกาสได้มาสร้างวัดแบบนี้
ฝากเพื่อนๆนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหน่อย NPC party channel ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream and down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train. Yeah, we gotta take, take, take all dirty night train. Hello, mama. Hello, Mister Greg. Well, I'm my little brother and my good old friends. Sorry, ladies, for this dirty trick, but I took my future wife with me, yeah.